สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้นกจะพาทุกคนไปวิ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้แค่ไหนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะพาป้าไปแต่งหน้า เอาให้นกวิ่งเลย เอาแล้ว
ไป
ฮะ
ไปเลยเหรอ่ะ
ไปเลยไปเลย วันนี้นกก็ออกมาวิ่งนะคะทุกคน บึ้งเลย โอ้ มันคือมือแท้พี่น้อง ชุดนะคะโอ้ย พร้อมมากเลยค่ะโดยมีนิกกี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิกกี้ นี่ นิก ไปค่ะวิ่งกันนะ มืด วิ่งนะคะทุกคนเดี๋ยววิ่งก็ไม่รอนะคะทุกคน นิกเนี่ยวิ่งไม่รอ รถนิกรถ นี้แล้วก็เอาสายไฟเอานะคะทุกคน มันมืดอ่ะ
ไม่ไปไม่เป็นไร
เล่นก็เมื่อยแล้วนะคะตอนนี้ เล่นยังไม่ออกมาสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ย เราวิ่ง ไปทาง ไปค่ะ
มีคนวิ่ง
นิงถอยแล้วเอ้ยนิกถอยแล้วใคร
ที่ผู้หญิง
ใช่เหรอ
เห็นทุกวันเลย
อ๋อเมื่อวานที่ไม่มาก็เจอ นี่เขาคือแลนกลับมาแล้วสัน
เขาตื่นแต่ตีห้า
อันนี้ก็ตื่นแต่ตีห้าเด้ แต่มันมืดอยู่เนาะไผสิเก่าออกมา อุ้ยมีคนวิ่งด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่เขาจะวิ่งมาสวนทางกัน วิ่งจ็อก เห็นไหมคะทุกคนแม่เห็นไหม อืม <laughs> หนาวด้วยพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่หนาวมากนะคะ โอ้ย นั่น โอ้ย คู่ขากแถมาเนี่ย ทุกคนดู ตาปูตาโปมา ไปต่อค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราขอตัววิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวรอเช้ากว่านี้เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดู
บอกระยะทางด้วย
พี่น้องคะ แลนมาครึ่งทาง แลนมาครึ่งทางแล้วค่ะเมื่อยค่ะ
จริงอ่ะ
เมื่อยก็แลนต่อด้วยค่ะพี่น้อง เฮ้ยแต่ว่านี่ก็เช้าบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้วิ่งไปทาง ทาง เต่างอยใช่ไหม คะ วิ่งไปทางเต่างอยนะคะ
สามแยกตอง
พูดนะ ไม่ต้องสืบนะคะทุกคน เสียง น้อง มาแล่มา เสียงน้องหมาค่ะทุกคน โอ้ย เบิ่งเอาโลด โอ้ย ตอนแรกนิกกี้ก็เดินมาด้วยแต่ทีนี้ นิกกี้ไม่เดินมาด้วยแล้ว หน้าบวมมาก ออกกำลังกายนะคะทุกคน แลนจ้าแลน เรียนไหม
เรียนอย่างเงี้ย
แลน
วิ่งด้วยนะ
นี่ไง ถ้ามันมันก็สั่นๆนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บัวเป็นยัง
คอยละเมื่อยก่อนนะพี่น้อง
โลห้าโลห้า
โอ้แค่เดินกลับมันก็ถึงแล้วไหมคะเนี่ยสิบเนี่ย
สามโลเลย
โอ้ยเราคืออะไร
โลครึ่งโลครึ่งพอ
โอ้ยทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก โอ้ย
จอดเลย
จอดก่อน
แวะปั๊มบ่อยเหลือเกิน
สวยไหมบรรยากาศ อืมนั่น บรรยากาศ หนูก็ไม่ตื่น สั่งว่า บ่เคยตื่นเด้หนู หนูตื่นสายค่ะทุกคน บอกให้มาเรียนเรียนเรียนบ่มา ยืดเส้นยืดสายค่ะ ไม่ใช่นานๆนะพี่เอ็ม ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องจะวิ่งต่อสักพักกันนะ ตอนนี้เมื่อยด้วยพี่น้องย่างเปียบนะ นี่นะคะบรรยากาศ อันนี้ประมาณหกโมง น่าจะประมาณ หกโมงสิบ
โมงสิบห้า
โมงสิบห้าค่ะ
มีบักทัน
ใช่
เห็ดเจียวนี่
ว้าย มากระทัน สวยๆ ว้ายพี่น้อง อันนี้เป็นฝั่งอะไรไม่รู้อะ อ่ะสุดป้ายแล้วค่ะสุดป้ายแล้ว งูงู โง่กลับเด้อค่ะเพราะ
อยู่เป็นโลเลย
มันบ่หอดอีหลีเด่น ว้าวทุกคน โอ้ยบรรยากาศสวยงาม
สองโล
ไป
แล่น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 
ว้ายบ่แม่นไปแต่ว่าหนึ่งสองหาอยู่หันละ รถก็มาด้วยนะคะทุกคนไปค่ะน้องจะวิ่งต่อแล้วนะคะ อ้าวเสียงกระดิ่งเนี่ย ควาย
โอ้
ถ้ากระดิ่งแบบนี้ ถ้านกฟังไม่ผิดนะน่าจะควาย <laughs> อุ้ย เอาวิ่งให้มันหอดเด้อ ห่าน <laughs> อันนี้อันนี้ก็วิ่งเร็วไป <laughs> โอ้ยเลียนปะทะ นี่นะคะ น้อง ไป ไป Push. <laughs> ไม่ชัด
สองโลสามโล
ทุกคนคะ อ่าทุกคนคะเพิ่นว่า นี่จะถึงแล้วเห็นทางหลังคาบ้านไหม
เราเส้นชัยแล้ว
อ่าสีหอแล้วเด้ออุ้ยสวยมากเลยเวลา
สวยสวย
สีหอแล้วเด้อ
คนโทรตามมันอยู่
เห็นน้องไหมคะเนี่ย อ่ะ โอ้ เมื่อย แล่นแบบเหงื่อบ่ออกไหมพี่น้อง สั่งว่าแท้